เออ เออ มาเยี่ยม มาเยี่ยม มาเยี่ยมด้วยแล้วก็กลัว กลัวกัดด้วย <laughs> จริงๆ มาเยี่ยมแมวที่อู่ค่ะ มาเยี่ยมแมวที่อู่น้องชาย หยอกได้แต่ห้ามกัดนะ ไม่ค่อยไว้ใจ ตัวนึง อันเนี้ย บุญส่งอ่ะ อันนี้ชื่อบุญมีอ่ะ ดูบุญมีอย่านะ ม้าไม่ไว้ใจหนูเลย ม้ากลัว ขี้เกียจไปโรงพยาบาล พยายามเป็นมิตรกิ้ง กิ้งให้ กิ้งให้จริงอ่ะ กลัว อย่า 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 กลัว <laughs> กิ้งไป อ้าย อย่านะ <laughs> กลัวค่ะ กลัว เอา เอาอารมณ์เขาไม่ถูกค่ะตัวเนี้ย บุญส่ง อาบุญส่ง บุญมีอย่านะ please อย่านะมากระโดดหลบไม่ทันนะลูก <laughs> ถ้าแง้บนี่กระโดดหลบไม่ทันเลย ปู่โดนไปไปคนแล้วค่ะ ก็เลยต้องมีความระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น เอากิ้งเข้าไป อยากอยากให้หยอกค่ะ ไม่กล้าหยอกก็กลัว อ่ะหยอกหยอก